สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับซอยจุนะคะ กับลาบงัวนะคะลาบงัวแซ่บๆจ้าแต่หน่อยบ่ได้กินดิบดอกจ้า ป้าป้าลุงลุงเพิ่นกินกันนะจ้า มื้อนี้วันรวมญาตินะคะก็มีอาหารอีสานหลายอย่างเลยค่ะ เป็นตาแซ่บมากอิ่มมากแน่นมากนะจ๊ะลาบนี่เป็นลาบแบบเป็นชิ้นๆนะจ๊ะ บ่มีหยังหลายค่ะคือกันจ้าใส่ข้าวคั่วนะคะพริกผงผงนัวนะจ๊ะนี่ใส่ดีงัวนะน้องพรนะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นซอยจุนะจ๊ะหอมผักชีนะคะหอมเปนะคะคนๆใส่น้ำปลานะคะ เป็นอันว่าเสร็จแล้วใส่เลือดน้ำนะจ๊ะเด้อผู้ใดบ่มากินดิบก็เอาไปคั่วนะจ๊ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อาหารอยู่ทงนาเฮามื้อนี้นะจ๊ะมีทั้งหอยแกงเห็ดนะคะกับข้าวหลายหลายจ้ะ น้ำยาหนมจีนนะคะส้มตำซอยจุลาบงัวนะคะผักก็เก็บมาเองเลยนะจ๊ะผักที่นาที่บ้านเราเองเลยจ้า เนี่ยค่ะมาแซ่บๆนำกัน้เด้อจ้าเด้
โอ ดื่มน้ำมะตูมทุกวันเลยเหรอ
อ
บ่บ่อุดรตายหลายนะ
คะ
น้ำมะตูมค่ะ
ขอโทษนะผมซื้อๆหรอก
น้ำเพื่อ
อ๋อ
อันนี้มีแต่ผักสมุนไพรไร้สาร
เพื่อ เพื่อสุขภาพ
อ๋อไหนไหนลอง
ปลอดภัย
โอ
ชิมให้ดูหน่อย้สิคะ
คน
ทำให้ร่างกายแข็งแรง
น้ำมะตูม
น้ำมะตูม
อื ม
วันนี้เขามาโทษอิสราเอลเนี่ยไม่ต้อง
จริงแล้วคือมะตูมทั้งห้า
ยอมแม่ดอกเอ้ยสิ
อ๋อ
มะตูมทั้งห้า
เขามาเฮ็ดก่อนเนาะ
ดื่มน้ำมะตูม
ผักธรรมชาตินะคะ
มาเฮ็ดก่อนเนาะ
ไร้สารปลอดภัยค่ะ ปลูกเองกินเองค่
โอ้ย
ก็จะบอกตูม
ะ
อ่าน้ำมะตูมโอ้โห
นี่นะพี่จะกินนะ
ความจนความด้อยของคนเนาะ
โอ้ น้ำมะตูมสีสวยเนาะ
ความจนน่ะมันเป็นยังไงได้เนาะ
โอ้โหน้ำมะตูมทำไมมัน
รสชาติดีมากเลย
ซ่าอย่างนี้เนาะ
ผมเป็นคนกิน
<laughs>